เพราะตามธรรมดาที่ผมทำจำหน่ายอยู่นะ dry process อ่ะผมจะคั่วโปรไฟล์ที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสองจุดห้า ให้ติดขมนิดนึง แต่ถามว่าทำไมผมถึงคั่ว สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก เพราะว่าผมอยากชิมไอตัวรสชาติมันจริงๆนะว่า มันเปรี้ยวหวานอะไรขนาดไหน มี flavor อะไรที่มันเพิ่มเติมหรือลดน้อยลงมาหรือเปล่า หรือว่า body มันจะแน่นกว่าเดิมไหม ผมเลยจึงคั่วค่อนข้างจะเบอร์อ่อนหน่อยนะ ครับ สวัสดีนะครับ Him coffee roaster นะครับ รวมถึง Him coffee farmer นะครับ สวัสดีนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปชิมกาแฟเนี่ย นานเลยเนาะติดขัดก็ขออภัยแล้วกัน แล้วเดี๋ยว เรามาทำกันสักคลิปหนึ่งนะ พอดีเตรียมจะขึ้นการผลิต รอบใหม่และก็เลยได้เอาตัว Special Process ต่างๆที่ผมได้ทำการทำส่งลูกค้าเฉพาะเนาะแล้วก็เลยเราก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะ เอามาไว้ test รสชาติเราชิมเองโดยกระบวนการจัดเก็บหรือหมักบ่มที่นานกว่าปกตินิดนึง การคัด แยก หลายขั้นตอนแล้วแต่สเปคที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วเราก็จัดส่งเรียบร้อย ส่วนหนึ่งเราก็จัดเก็บเอาไว้แล้วเพื่อทำการทดลองในขั้นตอนอื่นๆที่มากขึ้นนะ แล้วเราก็เอาไว้ชิมเพื่อเราจะหาจุดบอดจุด เสริมจุดแข็งจุดอ่อนนะในการพัฒนาในการผลิตและรสชาตินะ เพิ่มขึ้นแล้วกัน เอาสั้นๆเราผมพูดยาวแล้ว วันก่อนผมพูดเรื่อง dry process ไป เรามาว่ากัน dry process หลังจากที่ผมได้คั่วเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ผมเอาเกรดรวมมาเลยเพื่อให้เห็นสภาพ เมล็ดจริงนะครับ ตัวนี้คือ dry process นะครับเชอรี่นะครับของดอยแม่แจ่มนะครับอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับอ่ะเรามาดูนะโปรไฟล์นะครับสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สิบเอ็ดบวกนะครับ ตัวนี้ผมใช้ blend กันใน เตาเดียวกันเลยสังเกตนะครับเมล็ดนะครับค่อนข้างหดตัวพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเกินที่ โปรไฟล์สิบเอ็ดไปแล้วเมล็ดจะพองขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็กลิ่น หอมอะไรก็จะมากขึ้น แต่ตัวนี้ กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นในตัวมันเองนะครับ ที่มีเชอรี่หมักบ่มนะคราวนี้ผมก็ถือว่าความชื้นที่เหมาะสมนะอยู่ราวๆที่ สิบสองจุดห้า นะครับ ไม่เกิน สิบสาม
มานะครับ
นะครับ Semi Wash Process นะครับ
ถือว่าความชื้น
ตัวนี้ผมคั่วที่โปรไฟล์ที่ สิบเอ็ด นะครับ หรือเบอร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ ตัวเบอร์หรือโปรไฟล์ต่างๆนี่ตามที่คนอื่นอธิบายการค้นหารสชาตินั่นมันคือการค้นหาสูตรคั่วนะครับ แต่โปรไฟล์ที่แท้จริงก็คือการไล่ลำดับเบอร์คั่วนะครับ เบอร์คั่วมันจะมี ทั้งหมดประมาณ สิบหก เบอร์นะครับใครขออภัยไม่ค่อยได้พูดเชิงนี้เท่าไหร่นะ
นะฮะเกิน
ส่วนใหญ่ผมจะใช้ภาษาง่ายๆนะครับ ไม่ค่อยอยากพูดภาษาเชิงกาแฟเท่าไหร่ มันมันเป็นเหมือนเชิงอีโก้สูงไปนิดนึงผม ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค ต่อมาเรามาสังเกตนะครับ wet process ปกตินะครับ โดยคัดเกรดคัดกรอง grading ต่างๆ ตามปกติตามมาตรฐานสากลนะครับ สังเกตเมล็ดนะครับ ตัวนี้ผม คั่วอยู่ที่ สิบสาม สิบสามจุดห้า
โอเคมา
ครับย้ำต่อ dry process สิบเอ็ด
แต่ถ้าหาก
สิบเอ็ด บวกนะครับ อยู่ที่ตามนี้นะครับ semi wash นะครับ คือสังเกตเมล็ดนะครับ จะ กลมๆหน่อย ถ้าหากเทียบกับตัว wet process ถือว่าใกล้เคียงเลย แต่เป็นเมล็ด กลมนะครับ มันเกินเบอร์ห้าจุดห้ามันหดตัวมันรัดตัวนะ
นานวันเข้ามันหด
มันมีทั้งเมล็ดเล็กเมล็ดใหญ่ แต่เราลอยเราลอยน้ำคัดออกคัดออกเสร็จแล้วเราก็จะเลือกแต่ที่จมน้ำนะครับ จมน้ำมาคัดอีกทีแล้วค่อยมา ตากแห้ง ตากแห้งก็มีอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการทำ dry process นะครับ ไม่ใช่ไปตากแดดเลยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องแปลก ใจว่าทำไมมีเม็ดเล็กเม็ดน้อยนะครับ ตัวนี้คืออทางคุณสมบัติทางธรรมชาติของเมล็ด กาแฟทั่วไปนะโอเค
แบบนี้
ส่วน special process อื่นๆผมยังไม่ได้
เรา
รื้อกระสอบออกมานะครับ โอเค กลิ่นหอมยังไงนั้น แล้วแต่จะชิมไปเทียบเอา taste note กับ flavor เอาเองนะครับ ชิมปุ๊บเราเจออะไร นึกเอาไว้ ระยะเวลานับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบห้า หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับ เราเจออะไรอีกจดไว้จดไว้จดไว้ แล้วสิ่งที่เราจดนั้นเราเอาไปเทียบกับ ตาราง flavor เนาะว่าเราเจออะไรคล้ายกับอะไร แล้วเราก็ทำการชิมซ้ำอีกที ดูซิว่ามันเหมือนเดิมอย่างที่เราชิมไว้หรือไม่นะครับ ที่อัดต่อใช่ไหม
อัดต่อค่ะ
โอเค
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มดริปกาแฟกันแล้วนะคะ เราจะมาชิมตัว
<laughs> ขอเผลอบ่นหลังกล้องไปซะเยอะเลย
dry process กัน ตอนนี้ก็ warm filter ไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเรามาต่อแล้วถ้าผมถือกล้องเองอะไรเองมันสั่นไปหมดนะครับ มันมัน มันหลายอย่างนะผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอะไรวะเนี่ยงงไปหมดละ
นี่ dry
อันอันนี้ได้ เออ อันนี้ได้นี่หว่า
dry
เออ มันจะแยกได้ด้วยกลิ่นนะ ตัวนี้ semi wash ผมขออนุญาตทับไปก่อนนะ
นี่ semi wash
ตัวโอเค ผม warm filter และเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
อันนี้บดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ
เหมือนเดิมคือเรา warm filter warm อะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดมั่งไล่กลิ่นไล่อะไรต่างๆนะแล้วก็เททิ้งไปแล้วก็บดกาแฟค่อนข้างจะหยาบนิดนึงนะหยาบนิดนึงแล้วก็ เทเลย
ลงไปในฟิลเตอร์กรองแล้วนะคะ
ผม ใช้ กาแฟไปสองช้อนเอง ส่วนน้ำเยอะน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ชอบ ถ้าน้อยก็เข้มข้นหน่อย ถ้าน้ำเยอะเจือจางไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถามว่าความเหมาะสมอยู่ที่ตรงไหนก็คลิปเก่าๆผมก็บอกหมดละคือใช้ตาชั่งบังคับที่สูตรกาแฟมันก็ได้ครับมันถือว่ามันเป็นการทำสูตรเอาไว้ แต่ถ้าเราจะชิมเองอยู่บ้านนะครับ เราสังเกตที่เมล็ดเลยว่า ถ้าเมล็ดยังดูดน้ำดีถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าน้ำกับเมล็ดเริ่มแยกออกจากกัน นั่นแหละถือว่าควรจะพอ แต่ถ้าหลังจากนั้นเราดริปน้ำไปต่อได้หรือไม่ได้นะครับ แต่มันก็จะเจือจางหน่อย โอเคเรามาดริปแล้ว ผมโม้เยอะไปแล้ว ก็อีกอย่างการดริปนะผมเห็นหลายท่านนะ มันไม่มีอะไรผิดหรือว่าจะถูกนะครับ ก็ แต่ถ้าผมดริปกินเองก็ค่อยๆหยอดน้ำไม่ต้องรีบนะครับ บางคนเทพรวดเลยอาจจะทำให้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 น้ำกับตัวกาแฟมันยังไม่ทำงานร่วมกันและสกัดออกไอออกมาสกัดสารสกัดน้ำสกัดกลิ่นสกัดอโรมาต่างๆนะมันพรวดออกมาเลยทีเดียวนะ เพราะนั้นใจเย็นๆนะจะกินก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ ถ้ามีหน้าผมเหยเกบ้างเบี้ยวๆบูก็ไม่ว่ากันนะ เพราะแดดส่องทางหัวที่ผมเลือกมุมนี้พอดีมุมนี้สวยดีเนาะ มุมนี้มีกาแฟออกนะ
นี่นะคะ
แล้วก็มุมนี้รู้สึกว่าที่ร้านที่รีสอร์ทผมก็ค่อนข้างจะยอดจะยอดฮิตมากตามธรรมดา หน้าอื่นๆมุมนู้นจะ ลูกค้านั่งแน่นเลย แต่พอมาหน้า กาแฟออกลูกค้าจะขอนั่งกันทางนี้เยอะเนี่ยมันก็จะสวยงามหน่อย ก็กลิ่นออกแล้วนะ ได้กลิ่นแบบนี้
หอมค่ะ
มันจะหอมแบบมีเชอร์รี่หน่อยเนาะ มีเชอร์รี่เชอร์รี่ที่ไม่ใช่เชอร์รี่เป็นแห้งเฉยๆกลับกลายเป็นเชอร์รี่ที่หมักบ่มละ
ใช่ กลิ่นหอมฟุ้งๆนะคะ
ถ้าน้ำลอยลอยลอยจากกาแฟนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ น่ากินไหม ก็ อย่าลืมนะ อากาศอากาศกับน้ำอากาศกับน้ำอากาศกับน้ำ เข้าพร้อมกัน รีบแล้วรีบแล้วร้อน แดดส่องคอ ตัวนี้นะครับ semi wash นะครับ เล็กก็อย่างนี้ โอเครีบแล้ว
อืมฮึ
กลิ่นจะแตกต่างกับเมื่อกี้ชัดเจนนะแต่มันจะมีความ เป็นส้มๆหน่อยนะคล้ายๆกันมีความเปรี้ยวความอะไรคล้ายๆกัน แต่แต่กลิ่นคนละมิติเลยแต่ถ้าให้ทำให้ให้ให้มีกลิ่นหอมจริงๆอ่ะควรจะคั่วประมาณเบอร์สิบสองนะครับ สิบสองหรือโปรไฟล์ที่สิบสองนั่นแหละครับ น่าจะพอแล้วมั้งตัวเนี้ย น้ำเริ่มลอยแล้วพอแล้ว เสียดายถ้ามีเพื่อนๆอยู่ด้วยก็จะ ได้จะได้มาช่วยกันวิจารณ์หน่อย อย่างก็อะไรน่ากินเหมือนกัน